เรื่องนี้เป็นเรื่องของวอกกี้ทอกกี้วิทยุสื่อสารกับหลวงปู่ศิลาครับ เรื่องก็มีอยู่ว่าวันหนึ่งที่หลวงปู่ศิลาท่านได้นั่งคอยต้อนรับลูกศิษย์ลูกหาที่มากราบไหว้ครับ และท่านก็ได้ยินเสียง พร้อมกับคนที่พูดคุยมาอย่างแว่วๆ ท่านก็เลยเอียงหูฟังไปทางพระครู ซึ่งท่านพระครูนั้นได้พกวอกกี้ทอกกี้ตัวนี้นั่นเองครับ หลวงปู่ก็เลยถามว่า เสียงอะไรน่ะ ท่านพระครูก็เลยตอบว่า เสียงอันนี้ครับผม วิทยุสื่อสารครับ เอาไว้ประสานงานกันเวลาถวายงานดูแลหลวงปู่ครับผม หลวงปู่ก็เลยบอกท่านพระครูว่า โอ้ มันกดอันนี้เหรอ ท่านพระครูก็หยิบวอกกี้ทอกกี้แล้วก็กดปุ่มให้หลวงปู่ศิลาดู แล้วก็ตอบหลวงปู่ศิลาว่า ครับผม กดอันนี้แล้วก็พูดคุยกันในกลุ่มเครือข่ายครับผม หลวงปู่ก็เลยบอกท่านพระครูว่า โอ้ ดีดี ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ให้ยากเนาะ พากันไปซื้อมาจากที่ไหนล่ะ และพระครูก็จะบอกหลวงปู่ศิลาว่า หลวงปู่ลองกดและพูดดูไหมครับ หลวงปู่ก็อมยิ้มและตอบกับท่านพระครูไปว่า ถ้าฉันกดและพูดแล้วก็นะ ไม่ได้หยุดกันเลยละ หลวงปู่ก็ยิ้มหัวเราะ ซึ่งเป็นอารมณ์ขันของหลวงปู่ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้เห็นกันอยู่เป็นประจำครับผม สาธุครับ